วันนี้นะคะอยู่กับช่อง zenzee Channel นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับ มาเล่นเกม วอลเลย์บอลนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะครับซีเนี่ยมาคนเดียวนะเนื่องจากวันนี้นะครับ วันนี้ซีมาคนเดียวนะครับ ซึ่ง ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมวอลเลย์บอลนะครับถึงแม้ว่าซีจะเคยเล่นไปแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ชำนาญมากนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันเลยนะครับ ไปเลยเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่รู้สึกว่า เป็นเกมที่เราเล่นได้ง่ายมากๆนะครับเพราะเพราะว่ามันรู้สึกว่าอบอุ่นดีนะครับ ซึ่งเกมนี้เขาจะแต่งให้เหมือนแบบว่าเหมือนสนามที่สุดนะครับ ไปเลย ทีมนี้เต็มแล้วเหรอ ตอนนี้นะครับซีครับก็ได้อยู่ทีมที่มีอยู่สองคนนะครับ ซึ่งซีอาจจะไม่ชนะนะทุกคนเพราะเนื่องจากซีรู้สึกว่า อุ้ย อุ้ยทุกคนบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ได้สิบสองต่อยี่สิบสี่นะครับ ซึ่งอีกครั้งต่อไปทีมทีมตรงข้ามของเรานะครับ ก็จะชนะแล้วอ่ะ ซึ่งเรานะครับต้อง แต่เราแต่เราสามารถเล่นตามใหม่ได้นะทุกคน ถึงแม้นะครับ ว่าเสียจะแบบไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับแต่ก็ ขอไม่อวยตัวเองแล้วกันนะ ก็จะบอกว่าเกมนี้นะครับเขาอัปเดตมาใหม่นะเพิ่งอัปเดตไม่นานนะครับ ก็คือจะทุกคนเห็นข้างล่างไหมมันจะมีเหมือนอันนี้ทุกคน เราเราสามารถที่จะแปลงร่างเราจะสามารถที่จะใช้ ulti ได้นะฮะ ตอนนี้นะครับเกมของเราก็ได้จบแล้วเพราะเพื่อนนะครับตีพลาดครับ จบเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยซีนะครับไม่แน่ใจว่า เราเนี่ยจะต้องรอนะครับ อีกแป๊บหนึ่งมาแล้วทุกคนนี่ เอ็ม วี พี นะครับ อันนี้คือเป็น เอ็ม วี พี นะครับ ที่แบบว่าจะทำให้เอ่อ skill ของเขานะครับ ก็จะอาจจะแบบตีแรงหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตึ๊ด แดบ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะใช้เดบได้นะครับแบบนี้ ฟืบ แบบนี้ครับฟืบ ซึ่งนะครับแล้วนะครับก็ต้องรอเวลานะ แต่ความสามารถนะครับ เราสามารถหมุนได้นะ แต่ว่าถ้าจะหมุนนะครับ แนะนำว่า แนะนำว่าแนะนำว่าให้เป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าสีแดงจะดีกว่านั่นเอง นะ ครับเพิ่ม นี่นะครับสีนะครับได้เป็นสีแดงนะ ทำไมทุกคนซีไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมทีมคือข้าถึงชอบมีตันเยอะตอนทีมซีเนี่ยมีน้อยนะ เฮ้ยทุกคน ทุกคนแต่ว่าเวลาเขาตีลงนะครับ คือซีรับได้เกือบทุกครั้งนะทุกคน ไม่แน่ใจว่า ซีเป็นอะไรไปหรือเปล่า อืออือ ตรงนี้ครับทุกคน อือ อือ อือตัวนี้ครับ ซีเนี่ยอยู่ดีๆก็ผิดเฉยนะครับเหมือนว่าซีฟาวนะครับแต่ว่าซีไม่ได้ฟาวนะครับเขาได้คะแนนนั้นแต่ว่า เขาบอกเขาจะหมายถึงว่าซีนะครับรับไม่ได้นั่นเอง อืม ตอนนี้ครับ ซีเนี่ยก็ได้กำลังกำลังทำการ รอนะครับแล้วก็ บอกเลยว่าซีอาจจะไม่ได้แบบ โหดอะไรอย่างนี้มากนะ เฮ้ย เออแบบนี้นะครับ มีชื่อซีอยู่บนนี้นะครับก็คือ จุดจุดจุดนั่นเองชื่อซีนะ อันนี้ก็จะเป็นบาสอันนี้ก็จะเป็นวอลเลย์บอลของซีนะครับก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับวิธีเล่นก็คือซีแนะนำว่าให้อยู่ตรงสีแดงนะครับแล้วจากนั้นก็กดกระโดดแล้วก็ตีกดค้างนะครับแล้วเราก็จะได้คะแนนแล้วเย่แบบนี้เลย แบบนั้นแบบนี้นะครับเป็นหลักซีแนะนำนะว่า อย่างเช่นถ้าศัตรูนะครับอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม นี่นะครับให้เราเราเราจะแนะนำว่าถ้าศัตรูอยู่ฝั่งไหนเราเราจะไปเราจะเน้นไปฝั่งนั้นนะ อืม อืม อืมตอนนี้ครับเพื่อนเราเขาก็ได้คะแนนแล้วซึ่งซีนะครับสามารถ ที่จะสามารถกดชุดแดงน้ำถ่วงได้นะครับแต่ว่าแต่เราจะต้องให้มันเต็มหลอดก่อนนะครับแต่ว่า skill มันอาจจะแบบว่าไม่ได้แรงอะไรอย่างนี้มากนะครับแบบ แบบว่ากดได้หลายๆนาทีนะครับต่อครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับก็กดได้ประมาณสักห้าวิไม่ก็สิบวินะครับ แล้วแต่ skill นะถ้าเป็น skill หายากก็อาจจะกดได้แรงหน่อยแต่เนี่ยครับเป็น skill ที่ซีใช้มาตลอดนะ ก็ประมาณนี้เลยแต่คนนี้นะครับถ้าเขาไม่โยนเขาก็จะแพ้นะครับ ตอนนี้ครับเขายึดนะครับได้โยนออก นี่ ก็มี skill อันนี้นะครับก็จะเป็นการกระแทกแบบนี้นะครับเป็นการทุ่มแบบนี้ส่วน skill ที่สองก็คือชู้ตให้เพื่อนนะครับส่วน skill ที่สามก็คือการทำแบบนี้ทำให้บอลมันกระเด้งขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วน skill กระโดดนี้ก็นี่ก็เป็นการตีนะครับส่วนนี้เป็นการชูขึ้นข้างบนส่วนอันนี้นะครับก็เป็นการบล็อกนั่นเองแต่การบล็อกนะครับแนะนำให้อยู่แบบนี้นะ เพราะมันจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว หุยปึ้งวิแล้วเพื่อนจะไปตีทำไมอ่ะทุกคนเพื่อนเขา สารมือ ตอนนี้ครับพอเรียกว่าเพื่อนเรานะครับก็ค่อนข้างที่จะเลเวลเยอะเลยเนาะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะมากคนนี้ครับเลเวลหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้นะครับเขางัดได้แบบสวยๆเลยฮะ ตอนนี้ครับจีนะครับก็ใกล้จะแปลงร่างได้แล้วเหลืออีกสองเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ปึ๊บ ตอนนี้ครับซีเดี๋ยวก็ได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ปึ๊บ ถึงแม้ว่าเรานะครับจะยกเลิกการเล่นเกมเมื่อกี้นะครับพอเราได้คะแนนปุ๊บแต่ยังไงบอลนะครับก็สามารถอันนี้ได้อยู่เหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนเลย นี่เราก็กดใช้ได้แล้วนะแต่ ยังไม่ใช้ตอนนี้นะครับเหมือนเดิม วันนี้เขาซีเขาก็ได้งัดสวยๆนะ วันนี้เขาก็มีชื่อซีแล้วนะ ของซีนะครับส่งให้เพื่อนนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งคราวนี้เนี่ยซีนะครับเขาก็นะครับก็ได้ส่งผิดนะครับตอนนี้นะครับคะแนนอยู่ที่เก้าต่อห้าครับเกมนี้อาจจะน่าเบื่อเล็กน้อยนะครับแต่ว่าสำหรับซีเนี่ยมันทำให้ซีสุขภาพร่างกายแข็งดีในเกมนะครับแต่ในชีวิตจริงไม่เลยนะครับป่วยง่าย This Kitter คือย่างวะโอ้ยทุกคน ลืมดูตรงนี้เลย วิธีล้อเลียนนะครับซีเขาก็จะทำแบบนี้เดียบนะครับหรือไม่ก็ทำแบบนี้แล้วก็ต่อยอย่างนี้ครับถ้าเขาถ้าซีโมโหจริงๆกันทุกคน โอ้ทุกคนเขาได้อีกแล้ว ใช่ครับเรานะครับจะไม่มีทางยอมนะครับบอกเลยว่าเราเนี่ยจะทำให้ตัวเองนะครับ ชนะแน่นอน คนเราคือ แก๊งคาร์โบเรนเจอร์เฮ้ยได้ไงทุกคน ตอนนี้นะครับทีมเรานะครับสามสามแล้วนะ เอา แล้วเพื่อนเขาย้ายทีมนะครับเฉยเขาย้ายเฉย ย้ายเฉยย้ายเฉยทุกคนนะครับ เอาทุกคนเอาเพื่อนตีออกเฉย เฮ้ยทุกคนบอลอันนี้น่าจะเป็นบอล limited นะเพราะว่า แบบ เพื่อนเขาพูดว่าอะไรทุกคน F เฮ้ยทุกคน เพื่อนเขาโหดมากเลยทุกคนซึ่งครั้งนี้นะอาจจะน่าเบื่อเล็กน้อยนะเพราะซีไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ อาซีนะครับจะได้กดใช้ skill แล้ว อีกไม่นานนะครับ อืม อือ วิทุกคนบอกเลยนะครับว่าทีมนี้ก็อาจจะโหดนะ คนคนนี้นะครับที่ใส่หมวกสีแดงแล้วก็หัวชมพูนะครับหัวชมพู ตอนนี้นะครับคนนะครับก็ได้ยืนค้างนะครับเนื่องจาก อาจจะแบบว่าเกิดปัญหานะฮะ แล้วเราเกมนะครับก็จะโยนบอลให้อัตโนมัติแต่ถ้าเขาไม่รับเขาก็แพ้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เขาน่าจะแบบ ฮึบ ปึ้ง ปึ้ง วันนี้ครับเหมือนเพื่อนเรานะครับก็ ใกล้แบบว่าที่จะสามารถนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยเราก็เพื่อนเขานะครับทำออกนะครับแต่ว่าเพื่อนเรานะครับก็กลับที่จะแบบ สุดยอดและและฝั่งเราก็ได้คะแนนจากคนนี้เลย นี่ หน้าตาโอ ที่เป็นคนเสิร์ฟนะคะซีคือซึ่งซีไม่ชอบ ซีไม่ชอบสิ่งที่มันเป็นแบบนี้คือมันมันเกินสมมติฐานมาก เฮ้ยคนเพื่อน เอาทุกคนมันยากมากเลย ซึ่งทีมน้องข้ามนะครับถ้าถ้าซีเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะทุกคนแต่ว่าซีไม่อยากเปลี่ยนคือซีจะทิ้งทีมนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นมันนี่คือทีมที่น่ารักน่าสงทุกคนเขาแซงแล้วนะ คนเนี้ยซีว่าต้องเลเวลเยอะแน่เลย เลเวลสามสิบสี่โอ้โหมันไม่กอด จริงๆนะครับจะมีอีกรหัสหนึ่งนะที่แบบว่าเลเวลยี่สิบห้าขึ้นนะครับ แต่ว่า โอ้ my god คนมันจะ ปาฏิหาริย์นะครับมันเป็นปาฏิหาริย์นะครับ เราต้องการให้ระวังระระวังมากกว่านี้ โอ้ทำไมเพื่อนไม่กันอ่ะทุกคนเนี่ยเพื่อนเขาทุกคนเนี่ยเขาไม่กันทั้งที่เขาเลเวลตั้งสามสิบสามอ่ะ ซีเลเวลน้อยสุดในนี้นะครับ แต่เพื่อนเขาไม่กันเฉย อืม เออนี่นะครับเขาตีออกจากขอบเขตนะครับ แล้วนะครับก็กำลังที่จะทำการ นี่นะครับอยากจะอือ บ้าจริงๆเลยแต่ทุกคนดูสิครับมีแต่คนไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมทำไมอ่ะ นี่เขาก็เป็นการเท่มากครับ โอ้ ตอนนี้ครับทีมเรามีสามส่วนทีมเขานะครับมีประมาณห้าคน สามรุมห้าได้หรอปึ้ง อืมอืม อืมตอนนี้ครับเขาดูเดือดมากเขาดูเดือดพลุดพลาดดูเดือดพลุดพลาด ดูเดือดพลุดพลาด ทุกคนบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ห่างกันสามคะแนนนะครับแล้วซีตั้งวีวามากครับวีวาดือดา ตอนนี้นะซีรู้สึกว่าพอเนี่ยตอนนี้ครับเขานะครับแอคนี่แอคเนี่ยแอคแอคแอค ซีไม่ค่อยชอบคนแอคนะครับเพราะเนื่องจาก แบบ อืม เพื่อนเขานะครับก็อาจจะแบบ ซีนะครับได้กดใช้พลังนะครับแต่พลังนี้อาจจะทำให้ซีนะครับกระโดดสูงขึ้น แต่ตอนนี้นะครับสิบเจ็ดต่อสิบเจ็ดต่อสิบสามนะครับห่างกันตั้งประมาณสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดห่างกันตั้งสี่คะแนนนะครับ ซึ่งทีมซีนะครับมีอยู่สองคนคิดทุกคนคิดดูดิแบบแบบมันจะชนะยังไงก่อน อืม ทุกคนซีไม่เข้าใจทุกคน อืดตอนนี้ครับตัวซีนะครับก็ได้ จะทำการ ทำการทุกคนชนะได้ยังไงอะทุกคนซึ่งซีนะครับไม่ค่อยอยากที่จะทำให้แพ้นะเพราะว่าเขาอะทุกคนเนี่ยเลเวลสามสิบเก้ากับสามสิบสี่กันนะครับซึ่งเขามีระดับสูงมากแต่เรานะครับมีระดับที่จะ ต่ำอยู่นะครับยังต่ำอยู่มากเลยนะครับแบบแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเก่งแบบนี้นะครับแต่ว่าบางทีเราเขาก็ต่ำมานะ หมายถึงเรานะครับมีโอกาสที่จะต่ำมาก เฟิบ ทุกคนทุกคนทุกคน อืม ทุกคนซีได้นะครับซีได้คะแนนนะครับบอกเลยว่าดีใจมากดีใจมาก ดีใจ บอกเลยว่าดีใจแบบสุดๆนะครับ อืม อืมนี่นะครับแล้วเราก็ตีแบบนี้เลยครับ ตี ฮึด หัดเชื้อ หัดเชื้อ หัดเยี่ยเพื่อเราได้นะครับบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับ นะครับสิบแปดต่อสิบหกนะครับทีมเราได้สิบหกนะ อืม ซีเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่อยากให้ทีมเราแพ้นะครับเราก็ต้องกำจัดให้มากกว่านี้นะครับระวัง ระวัง อย่างด่วนเลย แบบแบบระวังระวัง ซีว่าซีต้องเล่นรอบคอบกว่านี้ แล้วเพื่อนเขาเขาก็ได้ตีออกนะครับบอกเลยว่า very good ผมจะให้ติปเขาเลยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายตรงข้าม ตอนนี้นะครับเขาเหมือนเขานะครับได้พิมพ์ว่า flu น่าจะมีความหมายสักอย่างนะครับในภาษาของเขาอะนะ แต่ไม่มีความหมายในภาษาไทยนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ ตอนนี้นะครับซีได้ happy มากเพราะตอนนี้เราได้นำแล้วนะครับ เพื่อนคนนี้เขาเขาแบกแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงคือเขาแบบ แบกมากๆเลยทุกคน ตอนนี้ครับพวกเรานะครับ สามคนนะครับก็ได้รวมพลังกันนะครับ เฮ้ยทุกคนมันได้ได้ยังไง จะบอกนะครับ ว่าซีเนี่ยไม่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ก็พยายามที่สุดนะที่จะทำได้แล้วนะ เฮ้ยทุกคนมันได้ได้ยังไงทุกคนดูแค่ขี่ตรงนี้มันขี่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ซึ่งตอนนี้ครับซีรู้สึกว่าไอ้เงาของอันนี้ครับมันช่วยซีได้เยอะเลยนะแล้วเขาก็ตีพลาด ซีจะบอกคำเดียวนะครับกับเขาว่าขอบคุณ ตอนนี้ครับต่างฝ่ายต่างเหลือห้าคะแนนนะครับถึงจะชนะนะ ซึ่งซีต้องพยายามก่อนนี้นะครับ เปิดหมด เปิดหมด เอ่อห้าครั้งนะครับ เพื่อนเขาเหมือนแบบ เขายังสมองไม่ค่อยดีนะ เขาอาจจะยังแบบว่ายังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง เฮ้ยทุกคนมันทำยังไงอะทุกคนเฮ้ยมันทำได้ยังไงเขาเขาเตียบ ตั้งเลยนะฮะ ซีสงสัยว่ามันเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้ครับทีมซีก็เหลือคนไม่น้อยนะครับ คนน้อยด้วยซ้ำอืม อืม ตอนนี้นะครับทีมซีนะครับก็มีคนน้อยมากแล้วก็มีคนเข้ามาครับเลเวลสามสิบเก้านะก็อาจจะเป็นคนที่แบกเราได้นะครับ ซึ่งซีไม่แน่ใจเลยว่า อืมทุกคนซีไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมทีมตรงข้ามเขาถึงตีแรงแล้วเพื่อนเขาก็ เย่ได้คะแนนแล้วนะครับซึ่งซีเนี่ยดีใจมากๆเลยเพราะว่า ทีมเรานะครับต้องทำหน้าที่นะเอ้าทำไมเขาทำออกแล้วเขาถึงได้นี่นะครับทุกคนซีว่าเกมบั๊กซีว่าเกมบั๊ก บั๊กทางสมอง ทุกคนเขาตีออกนะครับ ตอนนี้ครับเสมอแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ครับเราสิเนี่ย โอ้ย noob get out ฟึบ อืมอืม อันนี้ครับสีได้นะครับ ตอนนี้สีได้นะ ได้แบบหัวมุมเลยนะครับ เห็นไหมทุกคนสีเขียวๆ อืม อืมบึ้มนะครับบึ้มเลยอุ้ยตอนนี้ครับเราได้ยี่สิบสี่แล้วครับทีมเราต้องชนะนะครับ แล้วตอนนี้ครับเพื่อนเราเขียนว่า nice นะครับก็คือเขามาดีนั่นเอง อืม อืมโอ้ทุกคนสีตีต่ำมากนะทุกคน สีตีต่ำอืม อืม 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 อันนี้ครับเขาตีครับตีออกแล้ว ฮัชชึบ ฮัชชึบ ฮัชชึบนะครับตอนนี้ครับ คนเรานะครับก็ได้ตีจังตียังเลย ตอนนี้นะครับ ทีมเรานะครับก็ได้อันนี้ครับ ซึ่งเพื่อนเขาแบบอือหือ น่ามากเลย ถ้ามีจังหวะอะไรอย่างเงี้ยสิก็จะใช้ skill นะครับ เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันมันหายตึงเครียด หายตึงเครียด ครับ แบบนี้เอง นี่แบบนี้นะครับ คิดว่า skill หมดก่อนนะครับ นี่ครับเรานะครับได้ชนะแล้วนั่นเอง yes sir ซึ่งซีนะครับไม่ใช่คน ซึ่งซีเนี่ยนั่นจะบอกให้เราทุกคนว่าซีเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ เอ็ม วี พี นะครับ แต่ก็เป็นคนเก่งมากนะครับ บอกเลยว่า คนเรานะครับต่างต้องพยายามนะและนี่คือตาหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าจริงๆนะครับ มีอีกหลายอาชีพนะครับ แล้วก็จะมีการสตาร์ทเนี่ย บอกเลยว่าซีนะครับ ก็จะเขาเรียกอะไรซีสามารถหมุนฟรีได้สามครั้งนะครับ โอ้ซีซีอยากได้แบบว่าบล็อกได้สูงๆนะครับคือซีซีได้เข็มสูงๆ ตอนนี้นะครับซีเนี่ยก็กำลังที่จะ ซีรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ดีเลยนะ ตอนนี้ครับซีนะครับก็ได้มาสู่วันนี้นะครับเป็นเหมือน อาชีพ ตอนนี้ครับเราจะเล่นอีกตาเดียวนะครับและจากนั้นก็จะจบคลิป นี้ด้วยความ พึงพอใจ เฮ้ยทุกคนมีคนมาแย่งคิวซีเว้ย เฮ้ย มีสิความไม่น้อย What is that? What is that? What is that? เอาทีมนี้ก็ได้นะทุกคน ทีมนั้นเขาไม่ให้เราเข้าแล้วก็เอาทีมนี้แล้วกัน ถ้าทีมนู้นไม่ให้เราเข้านะครับเราก็เข้าทีมนี้แทนเนาะเพราะว่าทีมนี้ก็อาจจะเลเวลเยอะนะครับเพราะไอ้คนนี้ก็ตัวแบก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 ของทีมตัวแบกของทีมทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนทุกกรณี เฮ้ยทุกคนเขาเป็นโปรเหรอเขาเป็นโปรเหรอเขาเป็นโปรเหรอ เขาเป็นโปรเหรอทุกคน แล้วเขาก้าวเท้าผิดนะครับก็คือเขาผิดที่เท้านะ ซึ่งซีนะครับอยากจะแบบกระแทกมากกระแทก ปู้ เขาตีแรงเกินไปหรือเร็วก็ปังครับกระแทกแรงเกินไปนะครับ จะบอกเลยนะคะว่า เราเนี่ยจะต้องรอเขานะครับ ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องรอให้เวลาหมด เพราะสิว่าถ้าเวลาหมดยังไงเขานะครับก็ไม่ได้อยู่ดีมั้ง ทุกคนเหมือนแอบเขาตีให้เลยปะ อืมเฮ้ยทุกคนสิตีอย่างแรงเลยทุกคนอืม เฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนมันได้ยังไงทุกคนมันได้ยังไงมันได้ยังไงอืม นี่ครับซีมันเสียกจะ อืมคนเล่น คนเล่นเขา เขาเล่นกันยังไงอืม ตอนนี้ครับซีนะครับก็ได้ ตีนะครับแต่จริงๆซีไม่ได้ตี อันนี้ครับพวกเรานะครับเหลือกันสองคน ซึ่งเอาตอนนี้ครับมีสามแล้วครับฟลุปฟลุปฟลุป ซึ่งซีนะครับกำลังตีนะแต่ตีไม่โดนนะครับ ตอนนี้ซีก็กำลังที่จะ ทำให้บอลมันอยู่นิ่งๆนะครับ เราซีนะครับก็กำลังจะได้แล้วนะทุกคนวึบ วึบ เฮ้ยทุกคนวึบ วึบเฮ้ยทุกคนกระโดดสูงมากทุกคนมาเก่งมา เขาใช้สูงเขาใช้พลังมันซีนะครับเขากระโดดสูงมาก บอกเลยนะคะว่า สุดยอด Amazing Thailand เขานะครับได้ออกจาก คอเคทองครับทำให้เรานะครับได้คะแนนแท้นะครับบอกเลยว่าดีมาก ดีมากๆเลยคลิปนี้ครับจะแบบไม่ได้อะไรมากนะครับเพราะว่าซีอาจจะพูดน้อยหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าซีนะครับค่อนข้างที่จะ เหนื่อย อยู่หน่อยนะครับ อืม เฟิร์บตอนนี้นะครับซีก็ได้ตีนะครับแต่ว่าก็ไม่รับนะ ซีอุตส่าห์เขาซีอุตส่าห์ตีให้เขาแต่เขานั้นไม่รับคิดดูสิ แกไม่รับเขาใช้พลังอะไรตีอย่างแรงเลยทุกคน พลังอะไรนะตัวเล็กนิดเดียวเองบาโทคู อุ้ยทุกคนคน ทุกคนดูเขาที่เขาทำสิ มันอลังการงานสร้างล้านแปด บอกเลยนะคะว่า ซีนอาจจะแบบไปไวนิดนึง อาจจะล้ำเส้นล้ำขอบไปโอ้ยทุกคน ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมคือซีไม่ใช่ตัวแบกนะแต่ซีรู้สึกว่าตัวเองมันไม่ใช่แล้ว แล้วคนนี้มันเป็นใครอีโรเนี่ยอีโรเนี่ยอีโรเนี่ยทุกคนมันสูงมากมันสูงมากมันสูงมาก ทุกคนมันสูงมาก แต่เราก็แพ้เหมือนกัน ทุกคน ซึ่งคราวนี้นะครับซีนะครับก็อยากตีมากๆเลยนะเพราะเพื่อนนะครับมันไม่รู้เรื่อง โอ้ซีรู้สึกว่าเพื่อนเขาใช้ skill แต่เขาดูไม่ค่อยแรงเลยอืม อืมอุ้ยทุกคนทำไมคือซีแบบซีไม่ทำ damage เลยเลยทุกคนเพราะเพื่อนเขาแย่งอย่างเดียวเลยที่ซีไม่ผิดเลยทุกคน ปึ้งฮืดปึ้งโอ้ยทุกคนซีก้าวเท้าผิดอีกแล้วซีไม่เข้าใจว่าทำไมซีก้าวเท้ายังไงเนี่ยทุกคนก็จะมาเออ เราก็จะเขียนว่า S O R Y เอ้ยไม่ใช่ S O R Y sorry นะครับ sorry ขอโทษ ต้องมีการขอโทษกันนะครับ sorry เพราะเขาอาจจะไม่ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเดินเลยนะครับพอเขากระโดดแล้วเขาก็เดินเลยนะครับเขาไม่ตีแล้วครับบอกเลยครับเป็นค่อยแบบ ย่ำ และตอนนี้นะครับเพื่อนเรานะครับก็กำลังโดดนะฮะไม่รู้ทำไม ดึบ เพื่อนเรานะครับเป็นตัวเหมือนแมวน้ำ ตอนนี้ครับนะครับก็ ทีนั้นนะครับก็ได้สองต่อหกนะครับซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดเล็กน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะนำก็ตามนะครับแต่เราก็ตึงเครียดแบบ มากๆครั้งนี้นะครับซีซีรู้สึกว่า ซีบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะมันนะครับแต่ว่าเกมนี้จะต้องใช้สายตาที่มั่นคงนะครับ แต่อีกคนนี้ทุกคนอีกสามคนเนี่ยคือเขาตีแบบไม่เลิกไม่เว้นหน้าคือไม่แบ่งให้ซีบ้าง ซีก็เลยงงเว้ยทุกคนแต่คนบอลคนนี้สวยมากเลยนะบอลเลมโบ คือแบบมันเลมโบเลย สีช่างชูชาด คน คือซีอยากตีบอลมากคนซีไม่ได้เก็บ stack หรือ skill อะไรทั้งเลยทั้งสิ้นเลยนะ ตอนนี้เขาซีรู้สึก รู้สึกที่จะ อยากเปลี่ยนฝั่งนะเพราะเนื่องจาก ได้เปลี่ยนไงแล้วก็แพ้อยู่ดีนะครับ คือแบบเขาไม่ซีตีแม้แต่เล็กน้อยเลยหรือไง เขาแบบสี่ร้อยไปมากนักหนานะ อืม คนนี้ คนนี้ วอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอลจิ้มเฮ้ยทุกคนเขาไม่ซีตีเลยอ่ะ อืม ตอนนี้นะครับซีนะครับก็เริ่มที่จะเบื่อเบื่อเล็กน้อยนะ อืม อืมทุกคนซีตีตามอีกแล้วทุกคนจะไม่ได้เฉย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  เฮิร์ต ปึ้งโอ้สิตีแรงหรือเปล่าเนี่ย ถึงแม้ว่านะครับว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ได้นี้กันแต่พวกเราก็เป็นทีมเวิร์กเหมือนกันนะแต่สิ่งที่ซีไม่ชอบเลยก็คือทำไมมันเป็นแบบนี้กันหมดเลยเนี่ย อืมทุกคนทุกคนดูมันสิดูมันสิดูมันสิบอลมันโหดมันสูงสิสิคนนี้มันเป็นโปรหรือมันเป็นอะไรของมันแล้วเนี่ยทุกคนมันแบบ โอ้โหอย่างก็โปรเลย ไอ้ทุกคนดูนะ ทีม stupid ทีมโง่ แต่ว่าซีว่าคนคน แต่ซีว่าคนนั้นคนที่คนที่เขาบอกว่าทีม stupid ซีว่าเขาโง่กว่า ซีก็วางกันนะทุกคนเพราะเขาก็เหมือนแบบไม่ทำประโยชน์เลยเลยอ่ะเออถ้าเขายังเลเวลเยอะยังโอเคแต่เขาเลเวลเพิ่งสิบห้า โปรดจงเข้าใจ ได้ โปรดไอ้เขาอยู่ดีเขาก็เดินเฉยนะครับทั้งที่เขาเราก็ได้คะแนนแบบล้ำล้ำ ซีเพิ่งซีเพิ่งสังเกตว่าเรา skill เราครบแล้วนะเนี่ย เฮ้ยทุกคนที่อยากรู้ถ้าแบบถ้าเราจะเดินแบบนี้มันจะทำยังไง อืม โอ๊ยเขาก็เดินกัน อืมบุ้มเด็ดโอ๊ยทุกคนโอ้ทุกคนทุกคนกระโดดเองเฉยๆอืม ซีว่าซีว่าต้องเป็นเกี่ยวกับการชินด้วย เขาตีสูงมากครับปึ้ง ทางอยู่นี้ อืมเฮ้ยทุกคนทุกคนเขาเขาเริ่มเส้นเกินไปแล้ว ฟึบ อืมเฮ้ยคนคุยเพื่อนเขาตีแรงมากแบบตีแบบ ปังครับถึงแม้เขาจะเลเวลสามห้านะครับแต่ว่า ทีนี้นะครับทีนะครับจะไม่สนแล้วนะว่าจะใช้อะไร หวังว่าทีมนี้เราจะเล่นไปได้อย่างราบรื่นนะ เพื่อนเรานะครับก็ โอ้โหทีนี้ก็จะได้นะที่กูสากดใช้ skill แรงโน้มถ่วงทำให้กระโดดที่สูงขึ้นแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ไปตีอยู่นี่ อืมปึ้งฟึบฟึบฟึบ ฟึบ เอ้ยเฮ้ยทุกคนปัง ทุกคน เมื่อกี้นะครับที่ได้ ปึ้งเฮ้ยทุกคนทุกคนเขารับได้นะครับเขามันเกินเนื้อมนุษย์ไปแล้ว มันเกินเนื้อมนุษย์ไปแล้วทุกคนทุกคนทุกคน ซึ่งซีเนี่ยครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอือ เฮ้ยทุกคน มันล้ำเส้นเกินไปแล้ว มันล้ำเส้นเกินไปแล้วทุกคนเขารับได้แบบเป็นการที่สถานการณ์ที่ตึงเครียดมาก มันซีเรียสโอ้ยเพื่อน เพื่อนนะครับกับที่จะทำให้ทีมเราแพ้คนเนื่องจากเพื่อนนะครับเผลอตีแรงเกินไป โอ้โหดูมัน ยังไงนะครับเราก็ชนะอยู่ดีนะครับ เราดูกันนะครับถึงทีมจะไม่ใช่ เอ็ม วี พี ก็ตามนะครับ ซีก็จะบอกเลยว่า รอนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ นี่นะครับเพื่อนนะครับก็ก็เป็น เอ็ม วี พี นะนี่ซีอาจจะเป็นที่สองนะครับไม่ก็ที่สามนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจที่ทำคลิปแบบนี้ต่อๆกันไปด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ